เวลา 10 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2568 โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงศีลเมื่อสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลและพระสงฆ์ถวายพรพระจบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนจนครบ 20 รูปเสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะแล้วประทับยืนประเคนแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะซึ่งจะเดินเข้าไปรับจนครบ 20 รูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ทรงโคมพรามเบิกแว่นเวียนเทียนสมโภชพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ครบ3รอบพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์เจิมพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วโหนหลวงผูกผ้าสีชมพูเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายเครื่องราชกกุฏภัณฑ์และพระราชจรัญจกรพระคุดผ้าทองคำประจำรัชกาลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาพระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีเฉลิมฉลองสมโภชพระมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุฏภัณฑ์และพระแสงสำคัญประจำรัชกาลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชโดยทรงมีพระราชดำริว่าวันที่พระองค์ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกนั้นเป็นมหามงคลสมัยซึ่งประเทศทั้งปวงที่มีพระเจ้าแผ่นดินย่อมนับถือวันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการจึงมีพระราชดำริจัดการพระราชกุศลพระราชทานชื่อว่าฉัตรมงคล ต่อมารัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีเพิ่มการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าอาลักษณ์อ่านคำประกาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติชุมนุมถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเวียนเทียนสมโภชเครื่องราชกกุฏภัณฑ์และรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เพิ่มการพระราชกุศลทักษิณานุปทานซึ่งเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลสนองพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชสำหรับรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 และได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการแก่ปวงชนชาวไทยว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรต่อไป ทั้งนี้ได้กำหนดให้วันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่พสกนิกรพร้อมใจกันถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยจะมีการจัดพระราชพิธีทางศาสนาและพิธีการต่างๆเพื่อถวายพระพรและน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเพื่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่าวันฉัตรมงคลจึงไม่เพียงแต่เป็นวันแห่งการเฉลิมพระเกียรติเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับพสกนิกรชาวไทยซึ่งยึดถือพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาติสำหรับในวันนี้หน่วยงานราชการและพสกนิกรชาวไทยจะร่วมแสดงความจงรักภักดีผ่านกิจกรรมต่างๆเช่นการทำบุญตักบาตรการจัดพิธีถวายพระพรการประดับธงชาติและธงพระปรมาภิไธยตามอาคารบ้านเรือน สำหรับเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลซึ่งเป็นวันที่ระลึกวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติโดยประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตติยราชประเพณีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณ ปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาด้วย อันหนึ่งเวลา 12 นาฬิกาทหาร 3 เหล่าทัพยิงสลุดหลวงฝ่ายละ 21 นัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2568 ซึ่งกองทัพบกโดยกองพันฐานปืนใหญ่ที่ 1 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติจำนวน 21 นัดณท้องสนามหลวง ส่วนกองทัพเรือโดยกองพันฐานราบที่ 1 รักษาพระองค์ กรมฐานราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินยิงสลุดหลวงด้วยปืนใหญ่ขนาด 76/40 มิลลิเมตรจำนวน 21 นัดณป้อมวิชัยประสิทธิ์กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่ และกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติ 21 นัดณอุทยานการบินกองทัพอากาศ ทั้งนี้การยิงสลุดถือเป็นธรรมเนียมที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือสืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณเพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้แก่ชาติหรือธงหรือบุคคลโดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำหรือดินไม่มีควันมีจำนวนนัดเป็นเกณฑ์ตามควรแก่เกียรติหรือสิ่งที่ควรรับความเคารพ
วันนี้เวลา 16:09 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังศูนย์การค้า JJ ม.เขตจตุจักรทรงเป็นประธานการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol รอบชิงชนะเลิศประจำปี 2568 ซึ่งโครงการ To be Number One ที่มีกรมสุขภาพจิตในฐานะกรรมการและเลขานุการโครงการร่วมกับหน่วยงานหลักจัดขึ้นตามแนวพระราชทานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ทรงเชื่อมั่นในพลังของเยาวชนที่จะกำหนดอนาคตของตนเองทรงหวังให้กิจกรรม To be Number One เป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ที่ต้องปรับและพัฒนาให้ทันสมัยสอดคล้องกับเป็นเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นการปลุกพลังสร้างกระแสความต้องการของเยาวชนที่จะเป็นคนดีคนเก่งและเป็นคนมีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติโดยดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องรวม 14 รุ่นเพื่อเฟ้นหาเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol เพื่อให้เป็นต้นแบบแก่เยาวชนคนอื่น การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รุ่นที่ 15 มีเยาวชนผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศจำนวน 42 คน เข้าเก็บตัวเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆกับวิทยากรที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเน้นการเรียนรู้ในแนวทางสร้างสรรค์ใช้รูปแบบการแข่งกันทำความดีเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาเยาวชนให้มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจมีความภาคภูมิใจในตนเองมีพฤติกรรมที่มุ่งค้นหาความเป็นหนึ่งของตนเองด้วยการแสดงความสามารถที่หลากหลายเพื่อแสดงให้คนทั่วไปได้รับรู้ว่าเยาวชนสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนเก่งและเป็นคนดีได้ไม่เน้นการสร้างให้เป็นดาราหรือศิลปินโดยผู้ชนะการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รุ่นที่ 15 ประจำปี 2568 ฝ่ายหญิงได้แก่นางสาววิทยาพรคนหารจากจังหวัดมุกดาหารและฝ่ายชายได้แก่นายณัฐพัฒน์เจริญชัยจากจังหวัดบึงกาฬในการนี้พระราชทานรางวัลและทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตทั้งนี้ที่ผ่านมาพบว่าเยาวชนที่เข้าร่วมการประกวดมีพัฒนาเด่นชัดทุกคนมีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการในทิศทางที่ดีขึ้นที่เห็นได้ชัดคือการเตรียมตัวการมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจรวมทั้งมีผลการเรียนดีขึ้นเรื่อยๆและประสบความสำเร็จทั้งด้านการเรียนและอาชีพ
คนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่